วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตรีประพัฒน์ พบสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ได้มอบหมายให้รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง และผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินทางเข้าตรวจสอบของกลาง ซึ่งเป็นยาบ้าประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเม็ด ที่ยึดได้ริมถนนข้างทางบ้านป่าซางงามในพื้นที่ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยการตรวจยึดในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกายี่สิบนาทีกำลังทหารจากกองร้อยทหารม้าที่สามหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้ตรวจพบกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดประมาณ สามถึงสี่ คนที่บริเวณบ้านป่าซางงามหมู่หกตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยทางเจ้าหน้าที่จึงได้ส่งสัญญาณเพื่อขอตรวจค้นแต่กลุ่มคนดังกล่าวได้ยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหลบหนีก่อนจะทิ้งสัมภาระที่แบกมาด้วยเอาไว้ ซึ่งจากการตรวจสอบสัมภาระที่ถูกทิ้งเอาไว้นั้นพบว่าเป็นยาบ้าบรรจุอยู่ในกล่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวนหกกล่องรวมประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเม็ดทั้งนี้จากการตรวจสอบโดยรอบไม่พบกลุ่มขบวนการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตโดยทางเจ้าหน้าที่จึงได้นำของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป